ครับมาเติมไป ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากันนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ปอนด์ ครบเครื่องทั้งคู่ครับมวยคู่นี้เดี๋ยวดู
ท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับกำลังจะเดินไปถอดมงคลให้กับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์
วันนี้สอง เกมที่นี่เลย
วันนี้นะครับ YouTube Nattee Channel นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับมาชม
รายการดีครับ
ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์นะครับ
เพื่อจะตะลุยคว้า อัดฉีด
ท่านสส
หนึ่ง
ชาดานะครับกำลังเดินไปนะครับที่มุมแดงนะครับเพื่อไปถอดมงคลให้กับ
ต่อชก
ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์ครับ
จะสามารถคว้ารางวัลพิเศษหนึ่งแสนบาทได้หรือเปล่าครับ
นะครับ ถ้าชนะได้วันนี้นะครับท่านสสมีอาชีพให้หนึ่งแสนบาทวันนี้น้อง
วันนี้ไม่ รายการใหญ่แบบนี้ต้องขอบคุณครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชน คูต้าทีผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่าโตโยต้าเคมอเตอร์ผลิตภัณฑ์ห้าดาว ซี พี ผลิตภัณฑ์นมเม
เป็นคู่ไฮไลท์ของรายการก็ว่าได้นะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับวันที่ห้ามีนาคม
มี
หลังจากหยุดโควิดไปสองเดือนนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับฟ้าวัน
เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ฟ้าวันใหม่เลยครับวันนี้ ครับท่านสสชาดาก็ถอดมงคลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับไปรับชมยกที่หนึ่งครับ ยกที่หนึ่งแดงฟ้าวันใหม่น้ำเงินน้ำพุ
ก็ ก็มีคนมาคอมเมนต์ ก็บังคับว่าบังคับวันใหม่ ฝีมือเคยชกนี่โอ้โหถือว่า เหมือนกันแหละ อย่างที่เมื่อกี้คุณครับบอกว่าทั้งคู่ยังไม่เคยชกออกการถ่ายทอดสดทีวีครับนี่เป็น
ครับท่านสสชาดานั่งดูนะครับฟ้าวันใหม่
ยี่สิบสี่ที่นำเอา
ชอไทยเศรษฐ์นะครับเจ้าของสีเสื้อ
มวยคู่ฮอตคู่ฮิตมาให้แฟนๆได้รับชมกันก่อนครับ
ฟ้าวันใหม่เปิดเกมเดินขู่เลยครับ
ดู ดูครับ ก็ น้ำพุนี่ก็โอ้โหถือว่าเป็น คนรุ่นที่โอ้โหแข่งกับมวยนี่รู้จบได้อย่างดีนะครับ ติดตามครับว่าคู่นี้ จะเป็นอย่างไร
ซ้ายไปหนึ่งทีครับฟ้าวันใหม่
ไปอย่างอื่นได้เลยครับพี่เอ วันนี้ก็
น้ำพุก็กำลังใช้สมองนะครับเป็นมวยใช้สมองทั้งคู่นะครับ
คู่กันก็ขอภูมิใจ
เป็นมวย ไอ คิว ดีครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์แล้วก็น้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้กำลังชิงจังหวะนะครับยกแรก
และอนาคตเนี่ยเดี๋ยวรอฟังข่าวดีอาจจะมีพัฒนาการดีเกิดขึ้นในวงการมวย
น้ำพุทีไปหนึ่งที
ทางที่ดี
ฟ้าวันใหม่ขยับ
ดีแล้วครับ
น้ำพุทีไปอีกหนึ่งที
ที่ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะครับเออนักชกครับ อนาคตอนาคต มีอนาคตที่ดีขึ้นครับ
ฟ้าใหม่เคลียร์ขาหน้า
สูงที่เปิดหัว เลยครับ แล้วก็
น้ำพุ
ประจำรูปแบบของพี่ไอเดีย
ฟ้าใหม่พยายามเดินขู่นะครับเดินต่อยหมัดไปหนึ่งทีครับฟ้าวันใหม่จับในตั้งแขนไล่แขน
รูปแบบออกมาที่จะขึ้นหัวไป อันนี้ดูคู่ชกคู่นี้นะครับ
ฟ้าวันใหม่วันนี้รูปร่างจะได้ลอยนะครับลอยฝ่าเจ้าน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ
แล้วก็
ไต่ขาหน้าไปอีกหนึ่งที่ฟ้าวันใหม่
ก็ดูรูปร่างนะครับถ้าจะดูรูปใหญ่ลอยแต่ว่านี้นะครับแต่ว่าจากสถิติที่ส่งมาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเท่ากันเลยแต่ว่าช่วง
น้ำพุหัวด้วยฝาฟ้าวันใหม่จิ้มฝา
ช่วง
ขวางหน้าฟันซาฟันฝาฟ้าวันใหม่โอ้ยเปิดเกมแรงๆแล้วครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์
นี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับกาแฟสองมวยไทยครับรสชาติเข้มเตะปากสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายครับโทรที่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้าครับโดยเสี่ยสมานบุญยอ พร้อมด้วยเจเจบาร์เดโบลิ่งบาร์แอนด์รีสอร์ทนะครับเราอยู่บนหัวมุมถนนเฉลิมพระเกียรติตัดกับถนนอมาตย์ครับที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ตอนปลายยกนะครับฟ้าวันใหม่ผ่อนเกมออกมา ทั้งคู่ก็ยังจดจดจ้องจ้องนะครับฟ้าใหม่ขยับต่อยฝาคู นะครับ
บริหารงานโดยคุณจิ้มเจเจนะครับ
น้ำพุก็จะมีศอกคอยสวนนะครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้แยกออกมา
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงปลายยกแรกเชื่อว่า ยกต่อไปครับเข้มข้นแน่ครับยกนี้
เราใหม่ทีบสกัด
ทักทายกันค่อนข้าง ดูแล้วครับดูชั้นดูเชิงกัน
เราใหม่เดินคูหมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งพักครู่เดียวครับ
นี่ก็เป็นพักยกที่หนึ่งนะครับ คู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ห้ามีนาคมฝ่ายแดงฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์
ยกที่สองครับนี่ครับ ดู
ฝ่ายน้ำเงินน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ
ครับรสชาติเข้มหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายครับโทรที่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้านะครับโดยเสี่ยสมานบุญยอครับ ขอบคุณครับกาแฟสองมวยไทย
ยกที่สอง
สูงกันมาโดยตลอดครับ ขอบคุณนะครับคุณพิชัยตันทีครับผู้จัดการบริษัทโอสถไทยจำกัดของเกาหลีตันปูจับเครื่องดื่ม พี เอส พี ตาสองเกาหลีตันปูจับเครื่องดื่ม
น้ำพุเด้งตี
ตัวช่วย
จับไม้แล้วนะครับ
การโรงเรียน
วันใหม่เด้งตี
โตโยต้ายาทองทองยาทองยาทองทองแคปซูลสกัด
ผมเปิดเกมเดินหามาแล้วครับยกที่สอง
เกียวเกียนกูจำกัดครับจิ๋วเจิ้นกูเจิ้นเจียวหนังจิ๋วเจิ้นอีซี่ขอขอบคุณ
ผู้ขยับไปขวาไปหนึ่งที เราใหม่เปลี่ยนกาเป็นกาซ้ายนะครับ โดนขวาไปอีกหนึ่งทีครับขวามันใหม่นะครับโดนเด้งไปอีกหนึ่งที ทำไมก็คล้องไว้ เด้งแลกเข่ากันนะครับยังไม่มีอะไรครับ แก้วมา
ตอนนี้ เริ่มจะเร่งเกมขึ้นมาแล้วครับ
นี่เปลี่ยนกาดซ้ายโดนโดนตีนขวานะครับ ต้องกลับมาเป็นกาดขวาเหมือนเดิมนะครับฟ้าวันใหม่
ดูว่าผมจะถึง
ขยับขาหน้าคอยหลอกครับ ฟ้าวันใหม่ เจ้าน้ำพุเปิดเกมจับในนะครับหวังจะให้ฟ้าวันใหม่หมดนะครับ ฟ้าวันใหม่ขยับขยับ ขยับขยับ โดนน้ำพุหวดฝาไปหนึ่งที เลยหน่อย ไปเลย ยกที่สองของทั้งคู่นะครับฟ้าวันใหม่ ช.ไทยเศรษฐ์ น้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ
ใช่ครับว่าจะมี เหนียวแน่นหรือเปล่าครับเพราะทั้งคู่นี่อย่างที่เรียนไว้ครับไปชกเนี่ยทีวีช่องใหญ่นี่ครั้งแรกครับ เดี๋ยวเรียนว่า ทีวีช่องใหญ่แบบนี้ครับ
ต่อรอจังหวะสองนะครับ รอสวนจังหวะสอง
แฟนมหาชนทั่วประเทศ โอ้โหกับเขินเหมือนกันนะครับเนี่ย
ฟ้าวันใหม่เตะขวาไปหนึ่งที่น้ำพุคืนขวาหนึ่งที่ หมดยกที่สองครับ
จำกัด หาซื้อได้ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับหรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สองสี่
ยกที่สาม
เว่นกินที่เจลาครับ
แดงฟ้าวันใหม่
สามนะครับมวย
น้ำเงินน้ำพุ
ว่า
เกมเดือดแล้วครับฟ้าวันใหม่เดินเข้าหาจับใน
กับน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ มวยเด็กหนึ่งร้อยสองปอนด์ ฟ้าวันใหม่ไม่ได้กลับจากเลยนะครับ
น้ำพุจับในเด้ง
หมดสองยกฟ้าวันใหม่มุมแดงก่อน
ไม่ออกตีนซ้ายน้ำพุพยายามจะจับในนะครับเขี่ยไม่ล้มโดนฟ้าใหม่หวดขวาไปหนึ่งที น้ำพุจิ้มท้อง
ฟ้าวันใหม่ไม่เคยชกแล้ว หนึ่งไฟต์
โอ้ โดนเขี่ยล้มไปครับฟ้าวันใหม่ น้ำพุนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นวงในกันนะครับ
เหมือนกัน
ผู้เดินเข้าหา ฟ้าใหม่หวด ขวาโดนน้ำพุโต้ซ้าย น้ำพุพยายามจะทำให้ฟ้าวันใหม่หมดแล้วพยายามจับในนะครับ โดนดักแทงไปทีฟ้าวันใหม่สวนฝาไปทีหนึ่ง น้ำพุพยายามเดินจับในนะครับกระโดดฟ้า ฟ้า วันใหม่ล็อกคอ น้ำพุฟันฝา ฟ้าใหม่เสียบฝาน้ำพุเสียบฝาฟ้าใหม่เสียบฝา น้ำพุตีซ้ายฟ้าใหม่เสียบซ้ายน้ำพุตีซ้ายโอ้ยแลกเข่ากันอยู่นะครับ เสียงเชียร์ดังครับน้ำพุ ฟ้าวันใหม่ ฟ้าวันใหม่ดักแทงขวา โอ้ยโดนเขี่ยล้มลงไปครับฟ้าวันใหม่ ฟ้าวันใหม่จะเจอศึกหนักแล้วนะครับ โดนดักศอกเอกฟ้าวันใหม่ น้ำพุเด้งตีซ้ายฟ้าวันใหม่ตีฝาตีฝาฟ้าวันใหม่ ตีฝาฟ้าวันใหม่ ล็อกลงมา ตีปั๊มตีฟ้าวันใหม่ นี่เล่นสงครามเข่ากันนะครับ หมดยกที่สามครับ เกมเริ่มเดือดแล้วนะครับ ขึ้นยกที่สี่แดงฟ้าวันใหม่ น้ำเงินน้ำพุ
ยกที่สี่มาต่อ ตอนนี้
ยกนี้ทั้งคู่คงต้องเปิดเกมแรกกันแล้วครับ ฟ้าวันใหม่หักเหลี่ยมอยู่บนไปหนึ่งที ฟ้าใหม่เดินจับในแล้วครับ
ลงไปกับไม่ว่าอะไรครับ
ระหว่างพักยกเสียโบ๊ทเดินเขาบอกเดินสิ เดินจับตี
ชีวิตครับฟ้าวันใหม่
ตี น้ำพุยัด ยัดไส้ ทั้งคู่นะครับกำลังรัดกันอยู่นะครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา ฟ้าใหม่เดินเข้าหา น้ำพุต่อยท้องฝังหน้าดักแทง ฟ้าใหม่ตีฟ้าใหม่ตี น้ำพุพยายามฝังหน้านะครับโอ้โดนน้ำพุเด้งไปหนึ่งดอก ฟ้าวันใหม่เดินจับในตี เดินจับในตียัด โอ้ยโดนศอกครับฟ้าวันใหม่โดนดักศอกไปอีกหนึ่ง ตีจับในตีตี จับในนะครับฟ้าวันใหม่เชาะตี จับในครับ เกมเดือดครับคู่นี้ ฟ้าใหม่เดินหาจับแทงจับในแทงโดนสวนขวา ฟ้าใหม่เดินเข้าหาโดนซ้ายตีฟ้าใหม่จับไปได้ไหมตีได้ไหมล็อกมาตีล็อกมาตีล็อกมาตีตีได้ไหมล็อกไว้แยกมา น้ำพุช็อตไหมครับน้ำพุช็อตไหมดักศอกเอกน้ำพุดักศอกซ้ายฟ้าใหม่จับในตี ฟ้าใหม่จับไหมจับไหมตี ตียัดโอ้สวยงามครับยัดไส้ซ้ายนี่สวยงามฟ้าวันใหม่อย่าหนีอย่าหนีน้องเดิน โดนดักศอก ฟ้าวันใหม่ในทำได้ดีครับ ไอ้โอ้ยฟ้าใหม่ในทำได้ดี ในทำได้ดี ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษ น้ำพุเดินเข้าหามั่งฟ้าใหม่ดักแทงน้ำพุพยายามใช้ศอกฟ้าใหม่ดักแทงซ้ายดักแทงซ้ายสวยงามยัดไส้นะครับลูกนี้เรียกว่ายัดไส้ ฟ้าวันใหม่ฟ้าใหม่ตั้งรับน้ำพุเดินเข้าหาน้ำพุเตะซ้ายฟ้าใหม่เตะขวา น้ำพุต่อยท้องฟ้าใหม่ดักแทงขวา ฟ้าใหม่ล็อกคอสวยน้ำพุเด้งตีฟ้าใหม่ดักแทงน้ำพุแทงฟ้าใหม่แทงพุแทง ฟ้าวันใหม่ชอไทยเตะเตะซ้าย เตะตียัด ยัด ตี ตี ฟ้าวันใหม่แยกมา หมดยกที่สี่ สนุกครับ นี่นะครับระหว่างพักยกที่สี่นะครับ ทางมุมฟ้าวันใหม่นะครับ มีเจ้าเพชรนะครับอำนาจลื่นเริงนะครับที่แม่นนารามนะครับ ที่มิตรนครนะครับ อยู่ที่มุมนะครับสอนนะครับ เกมบีบหัวใจครับ ก็ยังถือว่าเป็นเกมชิงดำอยู่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ต้องบอกว่ายกที่สี่นี้ฟ้าวันใหม่ทำได้สวยงามนะครับ ครับมาชมยกที่ห้านะครับ ยกที่ห้า ยกสุดท้าย แดงฟ้าวันใหม่น้ำเงินน้ำพุ
ครับยกที่ห้าครับหมดสี่ยกมุมแดงครับฟ้าวันใหม่ต่อ ชุดตัวนะครับ
น้ำพุเตะขวาฟ้าใหม่เตะขวาขึ้น ฟ้าใหม่ดักแทงดักเตะดักแทง น้ำพุเดินต่อยหมัดแล้วครับฟ้าใหม่ล็อกคอไว้ น้ำพุเด้งตีฟ้าใหม่เด้งตี ฟ้าใหม่ตีน้ำพุตี ครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษ โอ้ยขวาคืนด้วยขวานะครับ ฟ้าใหม่เตะขวาเตะขวาเวอร์ไม่มีอะไร อย่างนี้มากต่อยอย่างนี้มาก ดักเตะดักแทงเอาดักเตะดักแทงเอาอย่ารับเยอะนะครับพี่เลี้ยงตะโกนสอนแบบนี้นะครับ โดนขวาดักแทงขวาฟ้าวันใหม่ดักแทงขวา ดักแทงขวา นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามครับ เกมบีบหัวใจมากครับแต่ยกสี่ดูว่าฟ้าใหม่ได้เยอะนะครับได้เยอะนะครับฟ้าวันใหม่ยกสี่
เต้นตัวเอง
เกมบีบหัวใจครับ
ดีขึ้น
ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าหากันแล้วนะครับ
มียกสุดท้ายนะครับตอนนี้
นี่ ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษแดงน้ำเงินน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ ตีกองเร่งแล้วครับปลายยก ที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ จะออกมุมไหนนะครับอีกสักพักหนึ่งครับ
ช่วงนาทีสุดท้ายครับ
ก็คงจะเป็นที่หนักใจของกรรมการนะครับ คงเป็นที่หนักใจของกรรมการทั้งสามท่านนะครับท่านเปานะครับ เกมเบียดหัวใจมากครับ ต่างฝ่ายต่างเต้นรอจังหวะนะครับ
หนีอย่างเดียวด้วย
รอเป้งเสียงระฆังเท่านั้นครับ
อีกยี่สิบวินาทีสุดท้าย
เฮ้ยมามองคนอื่นเนี่ย <laughs> รอหมดเวลาอย่างเดียวครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษ น้ำเงินน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษ
เราก็กรรมการครับจ้อง ก็ถือว่า
ตีกองเร่งแล้วนะครับ
สนุกครับตอนนี้
หมดยกที่ห้า ต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจนะครับ รอการชูมือครับ แดงหรือน้ำเงินจะเป็นฝ่ายรับชัยชนะนะครับ
ที่สองครับไปเก็บตาไว้คือ
เสมอกันไปครับสงสัยคงต้องเจอกันภาคสองครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศรษฐ์ น้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษสวยงามครับเสมอกันไปนะครับ เดี๋ยวไปติดตามหลังเวทีกันต่อครับ